เรื่องเกี่ยวกับสุโขทัยเยอะนะในฐานะที่ผมเคยไปคลุกคลีกับสุโขทัยตั้งแต่สมัยยังไม่ได้ตั้งเป็นมรดกโลก ในอดีตเนี่ยผมเป็นช่างภาพนักล่ารางวัล และผมจะใช้สุโขทัยเนี่ยเป็น location ในการล่ารางวัลอย่าง เด็กผู้หญิง อธิษฐานที่หน้าวัดศรีชุมถ่ายเฉพาะมือเนี่ยฮะต้นตำรับอยู่ที่นี่หรือว่าไปขโมยเรือเขาไปให้พระพายเรือในอ่างจรีนพงษ์แล้วข้างหลังจะมีพระปราง หรือว่าแม้กระทั่งใช้เณรสองร้อยองค์ไปไหว้ที่สะพานหิน นะฮะรูปเหล่านี้นี่เวลาไปประกวดที่เมืองนอกเนี่ยได้รางวัลไม่หนึ่งก็สองไม่หนึ่งก็สองจนกระทั่งพวกต่างประเทศจะมากันเยอะ นะฮะ แล้วก็ในช่วงนั้นจะมีสุโขทัยจำได้ว่ามีดีๆเยอะผมก็ไม่ทราบว่าตอนเป็นมรดกโลกนี้มีการเคลื่อนย้ายหายไปหรือเปล่าอย่างเช่นขอมดำดินนี่จำได้ว่าอยู่ที่วัดวัดหนึ่งอ่ะมีครึ่งองค์แต่ปัจจุบันนี้เหลือแค่ไหล่ นะฮะอยู่ตรงใกล้ๆวัดศักดิ์ศรีหรือศักดิ์ศรี นะฮะแล้วก็ตรงที่วัดราชธานีเนี่ยมีพุทธรูปอยู่องค์หนึ่งเป็นพุทธรูปที่แปลกมากคือปากจะจู่ๆเขาจะเป่ามน นะฮะแต่คนมันอุตริเอาบุหรี่ไปยัดท่าน นะฮะแล้วเผอิญเผอิญตรงนั้นมันจะมีช่องหน้าต่างออกมาปรากฏบุหรี่หมดทั้งมวนได้คนมันก็เลยไปยัดตลอดเลย นะฮะเมื่อปีที่แล้วไปดูปรากฏว่าทางวัดเนี่ยปรับเปลี่ยนแล้วเป็น ปากธรรมดาเขาเรียกหลวงพ่อเป่านะฮะแต่ภาษาสุโขทัยนี่เขาจะแปลกมากถ้าเสือก็เรียกเป็นเสือ เสือเรียกเป็นเสื้อ นะฮะเป็นเป็นศัพท์ที่แปลกๆแล้วพระองค์นี้หลวงพ่อเป่านะฮะจะเป่าก็ได้เป่าก็ได้แต่ว่าเผอิญว่าถ้าบุหรี่ยัดเข้าไปเนี่ยมันจะหมดมวลนะก็เป็นเรื่องแปลกก็เลยอยากจะเรียนถามว่าตอนเป็นมรดกโลกเนี่ยเรามีการสับเปลี่ยนสถานที่อะไรหรือเปล่าแล้วอย่างเช่นเนี่ยตอนที่มีการเผาเทียนเล่นไฟจำได้ว่าช่วงนั้นหัวหน้าอุทยานเนี่ยจะมาที่สมาคมที่ผมอยู่คือสยามคัลเลอร์สไลด์ บอกว่าไอ้การเผาเทียนเล่นไฟนอกจากพลุแล้วเนี่ย มันไม่แสงมันไม่พอนะฮะอยากจะมากกว่านั้นทำไง พวกผมก็เลยบอกว่าเอาไม้ปักกลางสระสิเราจะได้ไฟที่ไม้อันหนึ่งแล้วมันจะได้เงาสะท้อนมันจะได้อลามเรืองไปเลยนะฮะก็นั่นไปคือทำให้ว่า สุโขทัยนี่ผมมีความประทับใจหลายๆอย่างจะเรียนถามอันหนึ่งก็ว่า ตอนที่เป็นมรดกโลกมีการสับเปลี่ยนอะไรหรือเปล่าครับ